ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปันบอนจากบ้านนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำเหม็นด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หานให้สู้อย่าล้มความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยไหลแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจสิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกลมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน หวังมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหาน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน ขอบคุณค่ะ
อืม
กล่าวหาเพื่อนหนูไปมือหนูไป
เออ หนูไปนะแม่
หนูไปหนูไป
มันไห้มันสิบ่งาม
ว่าไงลูกมันจะบ่งามลูกมันบ่งาม
แต่ก็เหลือเชื่อเนาะเหลือเชื่อว่า มาแบบ
มาเร็ว มาแรง มาเร็ว แม่ก็ตกใจบัดนี้ ผู้เป็นแม่ก็บ่สำบายใจ บ่แม่นว่ามานี่แม่ดีใจ ดีใจกึ่งบ่สำบายใจพร้อมเดะ เพราะว่าไปบนไว้นี่
ต้องให้ได้เห็นเนาะก็เนาะ
ว่า
แม่น
มันจะได้สบายใจเฮา
แม่นจ้ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เป็นไรลูกไม่ต้องกลัวจะไปกลัวอะไร
เฮ็ดแล้วก็แล้วเฮ็ดแล้วเฮาก็จะสำบายใจเฮา
เออ
สิได้ลุยงานเต็มที่
มาหาชุดสีซื้อชุดสีแดง
สันบ่ไปอีกมื้อนี่แข่งสิบ่สำบายใจอีกเด้ป่ะนี่
แม่นแฮ่งสิยาวไป
เออเออ
ถ้าได้เว้าจังซี่แล้ว
เรื่อย บ่
พอดีมื้ออื่นเฮาว่างงานพอดีเจ้าภาพเลื่อนงานครับ
ถ้าแม่บ่ฝันแม่ก็บ่ได้คิดอิหยังดอก แม่มาฝันแม่ยังเว้านำพ่อน้องอยู่ เว้านำน้องนี่ก็เว้า มื้อหว่าง2-3มื้อนั้นว่าแม่คือฝันแบบนี้ แม่ติ๋มยังได้ยิน แม่ติ๋มก็ได้ยิน ยังเว้าให้เพิ่นฟังอยู่
อ่ะเดี๋ยวจะในผมถามสอบกันถามคอสอบกันแล้วสัญญาเพื่อผมได้พาไป แต่ว่าฉันผมธุระถ้ามันก็บ่ได้ไปก็ที่
จะให้แม่ไป
แม่กับลูกก็ต้องได้ไป
ถวายไปเพิ่นก่อน
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน
ออกถอยออกจากโค้งเหล็กลูกถอยออกจากโค้งเหล็ก
เดี๋ยวขออภัยด้วยค่ะเด้อ
ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าว่าผู้รู้ยังพลาดนักปราชญ์นักพลาดภาษาคนเฮาธรรมดาจริงๆเนาะ
เอาบ่เป็นหยังอาจารย์บ่เป็นหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งกี่ท่านหรอกบ่เป็นหยัง
เอาคอยแก้คอยไขไป
อ่ะไปต่อไปต่อไม่เป็นไร
นี่ละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยภัยธรรมชาติมันสิมาย่ำไหนเฮาบ่รู้จักหรอกแต่ว่าเตรียมตัวไว้
เดี๋ยวทีมงานขึ้นยึดตัวหนาดึงลงมา
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ที่คนวันนอนจากวันนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำผิดด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หันให้สู้อย่าลงความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คิดฮอดหน้าพ่อแม่ เมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน หันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไป ก็แม่นทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตาริน ย้อนหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบานสิ้นทางฝันบ่ทันฮอดเธอ ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิ่ง โลกหน้ามาขอสนเธอว่าทันฮอดเธอ เด้อแฟ ความฝัน เบอร์เดย์พี่สาวสุดสวยด้วยนะคะ มาตรงๆ ไกลๆ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะที่ให้กำลังใจอีหลามาตลอด ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจอีหลา หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีเด้อจ้า ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจอีหลามาตลอด ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ อีหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC เด้อจ้าเด้อ มางามแท้ล่ะ
ไหนล่ะ
นางฟ้ากะบ่ท้อ
ไหนล่ะ
มีแฟนแล้วบ่ น้อ อ้ายสังทอง
โอ้ย จะได้จังเหลียวเห็น ป๊าด ข้อยเห็นแต่ดอกไม้แดง
แม่
แต่โดด
ไม่ แม่ ไม่พ่อ
ฮะ
หนูหันมาเพิ่นให้หนูเบิ่งหยังเนี่ย ทีแรกหนูก็นึกว่าจะให้เบิ่งโทรศัพท์ โอ้ย มันแนมไปแนมมา อันดอกแดงๆ จึ่งขึ่งนี่แม่ อุ้ย ก็ใส่ดอกคือกันเนี่ย โอ้ หันมาติล่ะ
โอ้ย อยากอาย อยากอายรจนา
อันนี้รจนาเด้เนี่ย
จ้า
ไอ้สังทองไปหยัง ลงไปเฮ็ดหยังข้างล่างอะเนอะ เนอะ หิวหยังมาแน่น่ะ แม่ ของ
เราบอกบ่ได้ดอก ว่าแบบแบ๊ะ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 
ยกให้หมดนะ
จ้า
ยกไม่หมดไม่ได้กลับบ้านนะ จะบอกให้
แต่เดี๋ยวนี้จะสิได้กลับบ่ได้กลับ ตาลอยแล้วเดี๋ยวนี้
กินไอ้เบิร์ดเด้อ มาเบิ่งหมอลำนั่น มาม่วนเด้
ควายนก
ขึ้นวางเกิงกลางเก้าหม่อม ฝูงขาคลองแต่จอมปฐมบรมศรีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นังพระกลางกังเกิง บ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาธาตุโยพระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐยิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนความการ ญาณสัมโพธิญา พระสงฆ์ที่สกา พระสัพพยุตยา ถวยคุณค่าจังพร้อมใส่ เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไมยน้อม ขอได้เพิงเข้าเถิงพระนิ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ